และนี่ก็จะเป็นโคมไฟนะฮะ สินค้าเพิ่งมาส่งนะฮะ ก็มาเปิดดูพร้อมกัน โคมไฟโซล่าเซลล์ โคมไฟหัวเสาโซล่าเซลล์ โมเดล JD X เจ็ดสิบ มีขั้วหลอดแล้วก็ขาตั้ง ตัวโคมแล้วก็โซลาร์เซลล์ การเปิดใช้งานตัวโคมโซลาร์เซลล์นะครับ คุณจะเห็นว่าจะมีสวิตช์หนึ่งตัวด้านในโคมโซลาร์เซลล์ ถ้าเราต้องการเปิดการใช้งานก็ให้กดไปกดกลับหนึ่งครั้งนะฮะ ก็จะเริ่มจากไฟสีขาว ถ้าเราต้องการเป็นสีเหลืองอำพันก็ให้กดไปกดกลับอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้ ถ้าโคมไฟเนี่ยได้รับแสงเขาก็จะทำการชาร์จหลอด แอล อี ดี นะฮะ ก็จะดับ แบบนี้ และเวลาแสงไม่มีนะฮะ เขาก็จะติดเอง แบบนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งภายในโคม ซึ่งเราสามารถใช้หลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ได้หรือไฟบ้านนั่นเอง ถ้าเราไม่ติดตั้งนะฮะ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็ยังส่องสว่างอยู่ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้แสงสว่างที่มันมากขึ้น ก็ให้เลือกใช้ที่เป็นหลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี หรือไฟบ้าน ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะไปทำการติดตั้งบนหัวเสา แล้วเราก็มาดูกันว่าเขาจะให้แสงสว่างได้ดีหรือไม่สำหรับตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้ ซึ่งผมจะไม่ทำการติดตั้งไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ หรือไม่ได้ทำการติดตั้งหลอดไฟเพิ่ม ผมจะใช้เพียงแค่แสงสว่างจากโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้เท่านั้น ผมก็จะทำการติดตั้งสองโคมตัวนี้บนหัวเสาหน้าประตูนะฮะถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโคมไฟโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่ผมจะมาทำการติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะฮะก็จะเป็นสว่านกระแทกนะฮะหรือสว่านเจาะซีเมนต์ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสว่านไร้สายแบบสามระบบนะฮะที่ผมได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้หลังจากทำการเจาะเรียบร้อยต่อไป ผมก็จะทำการติดตั้งพุกเพื่อยึดขาโคมไฟโซลาร์เซลล์ ต่อไปผมก็จะนำขาโคมไฟโซล่าเซลล์มาทำการติดตั้ง ทำการเปิดใช้งานโคมไฟและนำโคมไฟมาติดตั้ง ซึ่งในการติดตั้งนะฮะ เขาจะเป็นเกลียวล็อกนะฮะ และนี่ก็เป็นการติดตั้งโคมไฟเสร็จเรียบร้อยนะฮะ พร้อมใช้งาน ต่อมาก็จะเป็นโคมที่สองนะฮะ ทำการติดตั้งเหมือนกัน หลังจากทำการติดตั้งเสร็จนะ เราก็มาดูว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะสว่างมากน้อยเพียงใด ตอนนี้นะก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จทั้งสองโคมเรียบร้อย ตกแต่งหัวเสาหน้าบ้านนะฮะ ถือว่าก็สวยงามดีนะครับ และนี่ก็จะเป็นนะฮะแสงสว่างจากโคมไฟ แอล อี ดี ทั้งสองดวง ถ้าใครนะฮะดูแล้วสนใจสินค้าสองตัวนี้ ก็สามารถไปดูตามลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างคลิปได้ครับ แต่สำหรับตัวผมเองก็มองว่าเขาก็ให้แสงสว่างค่อนข้างดีนะฮะสำหรับโคมไฟ แอล อี ดี ประเภทนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ